สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีทำสีสร้อยนะครับ ให้แดงสวยงาม อันนี้เป็นสร้อยนะที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ใช่ของเก่า สังเกตดูสีจะออกเหลืองๆนะครับตอนนี้นะครับ สีจะออกเหลืองไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะทำพิธีเพิ่มสีสร้อยให้แดงสวยนะครับ แดงแบบแดงสวย โดยการทอดดินประสิวเหลืองนะครับ หรือศัพท์ที่ช่างเรียกก็เยเซียวนะครับ อันนี้เราต้มให้เดือดนะครับ ต้มให้มันละลายนะครับ นี่ครับ ก่อนต้มมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เรียกว่าดินประสิวเหลืองนะครับ แต่มันจะออกสีส้มสีแดงนะครับ ดินประสิวเหลือง เราก็ทำการตั้งไฟนะครับ ให้มันละลายเป็นน้ำ แต่ก่อนจะทอดนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องทำการเอาสร้อยนะครับ เป่าไฟให้แดงๆเรื่อยๆนะครับ แช่น้ำกรดซะก่อนนะครับ เป็นขั้นตอนแรกก่อนที่จะทอด แล้วสำหรับขั้นตอนในการทอดอันนี้นะครับ ที่สำคัญสร้อยที่เราจะทอดต้องไม่เปียกและก็ไม่ชื้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัวเยเซียวนี้นะครับ ถ้าโดนน้ำหรือชื้นนะครับ มันจะทำปฏิกิริยาจะระเบิดใส่ตัวเอานะครับ ที่สำคัญต้องให้มันแห้งนะครับสร้อยต้องแห้งไม่ให้เปียกน้ำนะครับ ส่วนการทอด ถ้าจะให้สีสวย สีแดงสวย ต้องใช้เวลาทอดหน่อยนะครับ เราก็จะทอดแบบนี้นะครับ แช่ไว้ประมาณสักสิบนาทีขึ้นไปนะครับ สีจะออกมาแดงสวย ไม่ค้ำนะครับ ทอดแบบนี้นะครับ ทิ้งเวลาประมาณสักสิบนาทีนะครับ สิบนาทีขึ้นไปนะครับ สีจะออกสวยเลยนะครับ ที่เห็นเยเซลนี่นะครับ ดินประสิวเหลืองที่เป็นน้ำอยู่นี้ <coughs> ไม่เราไม่ผสมนะครับ เราใช้ดินประสิวเหลืองล้วนๆนะครับ จากดินประสิวเหลืองที่เห็นเป็นสีส้มนะครับ มันจะละลายแบบนี้นะครับ คือดินประสิวเหลืองเนี่ยเราจะใช้นะครับ มี เอฟ ซี ถามว่าใช้ได้นานแค่ไหน ก็เราจะสังเกตความข้นนะครับ ความข้นของดินประสิวเหลืองที่เราใช้กะเอาประมาณคร่าวๆนะครับ ใช้สักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับ คุณภาพยังดีอยู่นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งเนี่ย หลังจากนั้นเราก็คงต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เรียกว่าดินประสิวเหลืองเนี่ยยิ่งใหม่นะครับ ยิ่งใหม่ยิ่งดี ยิ่งสีสวย ใช้ไปนานๆเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ สีตัวสร้อยมันจะไม่ค่อยเข้มแล้ว แนะนำก็คือใช้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับ ประมาณ แช่แบบนี้นะครับสักสิบนาที แล้วก็มีส่วนผสมอีกนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นสารส้ม สารส้มเราทุบละเอียด เราจะใส่สารส้มนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะ สักหยิบมือแค่นั้นนะครับ ดูวิธีการใส่ พอใส่เข้าไปเนี่ย เรียกว่าตัวเยเซียวเนี่ยมันจะร้อนนะครับ เรียกว่าร้อนมาก ถ้าโดนตัวนี้ไหม้นะครับ ต้องระวังด้วยขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนการทอดสร้อยนี้ต้องระวัง อย่าให้กระเด็นใส่ตัวเด็ดขาด ไม่งั้นแล้วผิวหนังเราจะไหม้พองเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทิ้งประมาณเราทอด เรียกว่าทอดประมาณสักสิบนาทีขึ้นไปนะครับ สีจะสวย เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ว่าสีมันจะสวยแดงสวยแค่ไหนนะครับ เห็นนะครับ หลังจากที่เราแช่ทอดสร้อยนะครับ เป็นเวลา สิบนาทีนะครับ อันนี้เราจับเวลา ดูสีนะครับ ดูสีนิดก่อน สีมันจะแดงขึ้นเลยนะครับ แดงนะครับ เห็นมาสังเกตดูได้ มันจะแดงตั้งแต่แดงกว่าทีแรกเลยนะครับ อันนี้เราทอดได้เวลา สิบนาทีแล้วนะครับ จับเวลาแล้ว จากนั้นเราก็จะแช่น้ำนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าที่ไม่ผสมอะไรนะครับ เราก็จะแช่ลงไปนะครับ พอเราแช่น้ำเสร็จนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับ ไม่ไม่ผสมอะไรนะครับ เราก็จะทำการต้ม ต้มเพื่อ ต้มเพื่อจะล้างเยเซียวที่มันเกาะตามสร้อยนะครับ เพราะว่าตอนทอดเนี่ยเยเซียวมันจะเกาะนะครับ ทำปฏิกิริยาต่อสร้อยให้มันแดง เราก็จะต้มน้ำเปล่านี่นะครับ การต้มน้ำเราก็จะทำให้เทน้ำให้ท่วมสร้อยนะครับ แล้วเราก็ทำการต้มให้เยเซียวมันละลายออกจากตัวสร้อยนะครับ ต้มให้เดือดนะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้สำหรับในการ ในการทอดสร้อยนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยโป่ง สร้อยโป่งสร้อยตันนี้เราทุกอย่างเราทอดได้หมดนะครับ เพื่อจะทำให้สีแดงสวยนะครับ อันนี้เป็นสูตรของแต่ละช่างนะครับ ช่างแต่ละคนอาจจะสูตรไม่เหมือนกัน แต่สำหรับสูตรช่างทองจักจั่นเราจะใช้วิธีนี้นะครับ เราจะต้มให้มันเดือดนะครับ ขั้นตอนนี้ ที่เห็นนี่มันขุ่นแบบนี้ก็เพราะว่าเราใช้แช่เยเซียวหลายครั้งนะครับ หลังจากที่ทอดเสร็จเราก็จะแช่น้ำเปล่านี้เราจะใส่ถังนี้ไว้แยกต่างหาก <coughs> พอเราแช่ไปหลายๆครั้งนะสีมันน้ำมันจะขุ่น เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของเยเซียวที่เราทอดนะครับ ผสมอยู่ในนี้ ก็เลยขั้นตอนนี้ก็จะต้มให้มันเดือดนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ แล้วตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เดือดประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อเราที่ที่เราจะได้ล้างเยเซียจากคราบสร้อย พอเดือดแล้วเราก็เบาแก๊สเลยนะครับ จากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่านะครับ ล้างน้ำเปล่าเลย สีเริ่มแดงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แดงกว่าที่แรกชัดเจนเลยนะครับ สีจะแดงสวยเลย หลังจากนี้เราก็จะทำการต้มน้ำกรดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะล้างคราบนะครับ คราบน้ำสาร ที่มันแดงๆตามหัวตามข้อนะครับ เราจะต้มน้ำกรดอีกรอบหนึ่งนะครับผม เป็นขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำการต้มน้ำกรดนะครับ น้ำกรดที่เราใช้นี้จะเป็นน้ำกรดดินประสิวนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ดินประสิว <coughs> จะเป็นน้ำกรดกำมะถันนะครับ อันนี้ น้ำกรดกำมะถันนี้เราใช้อัตราส่วนนะครับ น้ำกรดหนึ่งขวดผสมน้ำสองเท่านะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ น้ำกรดหนึ่ง น้ำเปล่าสองนะครับ ทำการต้ม การต้มแต่ละครั้งนะครับ ต้องให้ท่วมสร้อยนะครับ ให้มีสร้อย เช่นกันนะครับ อันน้ำกรดนี้เราก็จะต้มให้มันเดือด เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อที่เราจะทำการ <coughs> ล้างคราบนะครับ คราบตัวน้ำสารที่มันติดที่เราจะเอาน้ำสารเชื่อมหัวแล้วก็ตัวสร้อยนะครับ เป็นการกัดให้มันสะอาดนะครับ ขั้นตอนนี้ เช่นเคยนะครับ ต้มให้เดือดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ว่าจะออกมาสวยแดงสวยแค่ไหนนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ หรือว่า <coughs> ช่างอาจจะอธิบายแบบตะกุตะกะนิดนึงนะครับผม จะไม่ถนัดในการพูดนะครับ แต่ฝีมือการทำนี่ เรียกว่าหาที่จับยากนะครับ สำหรับลายคดกิจตัน ถ้าท่านใดสงสัยหรือฟังไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีตอบนะครับผม มีแนะนำ เอฟ ซี ไปหลายท่านนะครับ ก็เรียกว่า ทำสำเร็จไปหลายคนเหมือนกันนะครับ อันนี้น้ำกรดเราก็เดือดแล้วนะครับ เดือดประมาณนี้เลยนะครับ ให้มันเดือดผุดๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่ทำการกัดตัวสร้อยให้สะอาด กัดคราบน้ำมันสาร นะครับ แล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากนี้เราก็ล้างน้ำเปล่าธรรมดานะครับ เปิดก๊อกน้ำ ล้างน้ำเปล่าให้เกลี้ยงแค่นั้นเองก็เป็นการจบนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วสีมันจะสวยแค่ไหนนะครับ สีแดงเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าสีแดงสวยเลย สีแดง แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนสูตรช่างก็จะทำการต้ม น้ำบ๊วย แต่สูตรนั้นนะครับ ต้มแล้วมันใช้เป็นนานๆเนี่ย ตัว ตรงคราบน้ำมันสารที่เราเชื่อมหัวเชื่อมตัวสร้อยเนี่ย มันจะแดงนะครับ ถ้าใช้เกี่ยมบ๊วย ต้มนะครับ สูตรนั้น สูตรนั้นสวยแดงเข้ม แต่ว่ามันจะ ใช้เป็นนานๆมันจะแดงตามข้อตามหัว ก็เลยเปลี่ยนสูตรมาใช้แบบนี้พอนะครับ ทอด ดินสีเหลืองให้นานขึ้น มันก็จะแดง แดงแบบแดงสวยนะครับ ใช้ได้นานแล้วก็ไม่มี คราบน้ำมันสารมันจะไม่แดงนะครับ ถ้าสูตรนี้นะครับผม ล้างน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะครับ เปิดก๊อกล้างไปเลย อ่าแล้วก็อีกอย่างที่ไม่ได้บอกนะครับ พวกน้ำกรดนะครับ น้ำกรดที่เราใช้ต้ม น้ำเปล่าที่เราต้มนี่ เราไม่ต้องเททิ้งนะครับ เราเก็บไว้นะครับ น้ำกรดเนี่ย ความระยะความใช้มันเนี่ย ใช้ได้นานเลยนะครับ จนกว่ามันจะแห้ง เวลาเราต้มไปเนี่ยมันจะระเหยขึ้นไปเรื่อยๆ พอมันแห้งเราก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนน้ำกรดแค่นั้นเอง ใส่น้ำกรดหนึ่งขวด น้ำสองเท่านะครับ สำหรับน้ำกรด จะเป็นน้ำกรดกำมะถัน เดี๋ยวนะ อ่า ใช่ครับ น้ำกรดกำมะถันนะครับ ที่เราแช่ เป็นน้ำกรดกำมะถัน หนึ่งต่อสองนะครับ น้ำกรดหนึ่งน้ำสอง วิธีนี้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานนะครับ น้ำกรด เพราะว่าขวดหนึ่งก็ หกสิบเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะครับ น้ำกรด เครื่องมือทุกอย่างมันจะแพงนะครับ เปิดน้ำก๊อกล้างเลยนะครับ ล้างให้เกลี้ยงเลย จากนั้นเราก็จะไปทำความเงา มาดูสีกันนะครับ สีมันจะแดงเข้มเลยนะครับ แดงแบบมันไม่แดงดำนะ แดงสวยงามพอดีนะครับผม สูตรนี้ลองไปใช้กันนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยแล้วก็สอบถามได้นะครับผม สำหรับช่างก็จะยินดีตอบทุกคำถามนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้การ ทำช่องนะครับผม ช่วงนี้อาจจะห่างหายในการลงคลิปไปนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยติดงานนะครับ แล้วก็ เวลามันไม่ค่อยจะ มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับผม จะพยายามหมั่นลงคลิปสม่ำเสมอนะครับ จะหาเวลาลงคลิปให้ได้สม่ำเสมอนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นวิทยาทาน ความรู้ดีๆนะครับ ในการ ทำทองนะครับผม จาก <coughs> จากช่างจักจั่นท่าเรือนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีและขอบพระคุณครับผม